Boxing กันแล้วค่ะ เห็นไหม นั่งรอกันอยู่พักใหญ่ ลูกไม่ยอมพ่อพ่อไม่ยอมลูกเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยป๊าป๊ามาห้ามทับเร็ว มารุจังกับชิบิตี boxing กันแล้วป๊าป๊า ไปเป็นกรรมการหน่อย boxing กันแล้ว
แมว
<laughs> มีมีดนึกว่าป๊าป๊าจะให้ขนม อ่า ป๊าป๊าห้ามทับก่อน โอเค โอเค ลูบหัวลูบหัว มามีอยู่ไกล ห่วงพื้นที่อ่ะ มารุจังก็เคยได้ของเขา เออขยาย ขยาย ขยาย <laughs> พอละป๊าป๊าไปห้ามทับแล้วหยุดละ <laughs> หางกระดิกกระดิกนี่ยังไม่ยอมกันเท่าไหร่นะ ยังยังยังจะ รอกันอยู่